โรงเรียนมิตรประชาราษฎร์ ภูมิใจนำเสนอ สุขาดี มีความสุข
เตรียมตัว One, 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 two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, nine. โอ้ย กางเกงขัดดี ผู้สาวหัวเผลอ เอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆ บ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปี บ่มีอะไร ผู้ที่มารักกัน สามีรวยมา มาถึงวันนี้คงมีแน่นอน ความเครียดปลดปล่อยให้บ้างเถิดนา มาเต้นหน้าฮ้านให้มันเฮฮา ชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย ให้เหงาไปตกลงเออมาพวกผู้นำผัว
พวกเธอพรือไม่ไปเข้าห้องน้ำนี่ เหม็นอีแล้วนี่
ไม่เอาหรอก น่ากลัวจะตาย ใช่ เห็นเขาว่ามีผีด้วย แถมมีคนเข้าไปห้องน้ำแล้วไม่รอดอีกด้วย
ใช่ เราไม่ไปหรอก
ใช่ เราไม่ไปหรอก
พวกเธอไม่รู้หรอก ห้องน้ำโรงเรียนเรามี 5 สอ
ฮะ 5 สอคืออะไร
ตามฉันมาสิ
เบราว์เซอร์ บิดจนลูกแตก ก็แดกกูไม่ได้ สจ.ก๊อฟ จัดให้
สารวัตรแจ๊สตามไป ชวนแม่นวลน้องมาซ้อนมอไซค์ ชวนแม่นวลน้องมาซ้อนมอไซค์ เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกล เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกล สัญญาว่าพี่จะรีบไป รับรองว่าน้องจะติดใจ แค่น้องมาซ้อนมอไซค์ แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
เบิ้ล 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 เบิ้ล
น้องซ้อนพี่เบียร์ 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 น้องซ้อนพี่เบียร์
เบิ้ล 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 เบิ้ล
น้องซ้อนพี่เบียร์ น้องซ้อนพี่เบียร์ น้องซ้อนพี่เบียร์
มารู้จัก 5 สอกันนะคะ
สอที่ 1 สอสะอาด
มีการรักษาความสะอาด
ทำพวกเรามาทำห้าสอ
ของโถส้วม โถปัสสาวะ
อย่ารีรอให้สมดังที่ตั้งใจ
อ่างล้างมือรวมถึงพื้นห้องน้ำให้แห้งอยู่ตลอดเวลา
ทำวันนี้ ไม่ว่าวันไหน
มีกลิ่นหอมน่าใช
ก็ทำกั้นได้พวกเรามาร่วมมือกัน อย่าปล่อยให้รกรุงรังผ่านมาผ่านไปมันดูไม่ดี
สอที่สอง สอสะดวก เรามีการซ่อมแซมประตูช่องระบายอากาศ
หาสอช่วยได้ทุกที
ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและการจัดวางสิ่งของต่างๆ
เอาลองดูสิ ลองดูลองดู ซอที่หนึ่งคือร่วมกันสะสางสิ่งของไม่ต้องการก็โยนทิ้งไป
ให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัย สอที่สามสบาย
ซอที่สองคือซอสะดวกจัดของให้เป็นพวกสะดวกดูดี
มีระบบน้ำประปาไฟฟ้าไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก
ซอที่สามคือซอสะอาดพวกเราต้องร่วมกันปัดกวาดเช็ดถู
ให้เพียงพอและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย
ซอที่สี่สุขลักษณะ สร้างบรรยากาศที่ด
และเกิดความประทับใจีต่อผู้ใช้บริการ
ซอสุดท้ายคือสร้างนิสัย
สอที่สี่สอสวยงาม
ให้ติดตัวไปทำสม่ำเสมอ
ไม่ใช่
รวมทั้งห้าซอจำให้ได้นะ
หมายถึงบรรยากาศที่สวยงาม
ชีวิตจะเจอแต่สิ่งดี
ดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษาตามมาตรฐาน
ทำ
ที่กรมอนามัยกำหนดเพื่อสุขภาพ
พวกเรามาทำห้าซอ อย่ารีรอให้สมดังที่ตั้งใจทำวันนี้ไม่ว่าวันไหน
และอนามัยของผู้ใช้บริการ
ก็ทำกันได้ลองดูลองดู
สอถูกสุข ลักษณะ
ทำพวกเรามาทำห้าสออย่ารีรอให้สมดังที่ตั้งใจทำวันนี้ไม่ว่าวันไหน ก็ทำกันได้พวกเรามาร่วมมือกัน อย่าปล่อยให้รกรุงรังผ่านมาผ่านไป มันดูไม่ดี หาสอช่วยได้ทุกทีเอาลองดูสิลองดูลองดูซอที่หนึ่งคือร่วมกันสะสางสิ่งของไม่ต้องการก็โยนทิ้งไป ซอที่สองคือซอสะดวกจัดของให้เป็นพวกสะดวกดูดี ซอที่สามคือซอสะอาดพวกเราต้องร่วมกันปัดกวาด ซอที่สี่สุขลักษณะ สร้างบรรยากาศที่ดี ซอสุดท้ายคือสร้างนิสัยให้ติดตัวไปทำสม่ำเสมอรวมทั้งห้าซอจำให้ได้นะ ชีวิตจะเจอแต่สิ่งดี ทำพวกเรามาทำห้าซออย่ารีรอให้สมดังที่ตั้งใจทำ